ขอกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ข้างๆสนามเอ็ดวัน และมื้อนี้ก็อยู่กับข้อยบาบูมคือเก่าและในมื้อนี้นั้นทางบาบูมข้างๆสนามเอ็ดวันขอนำเสนอหัวข้อหัวเรื่อง เมืองทองยูไนเต็ดพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในฮอบ 16 ทีมสุดท้าย โดยว่ากันว่าในนัดนี้มันจะบ่มีพื้นที่ให้กับผู้แพ้โดยเด็ดขาดเลย และก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวดังกล่าวนั้น ทางบูมข้างๆสนามเอ็ดวันขอพักโฆษณาจากแป๊บนึงเนาะข้างๆสนามเอ็ดวันนาทีนี้เป็นสื่อแรกช่องแรกในประเทศลาวที่อัปเดตข่าวสารการกีฬาให้ทุกท่านได้เบิ่งได้ชมอยู่เป็นประจำและข้างๆสนามเอ็ดวันนาทีนี้เป็นชื่อแรกช่องแรกในประเทศลาวที่เขียนเป็นภาษาไทยว่าข้างๆสนามเอ็ดวันเป็นจังไดอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับข้างๆสนามเอ็ดวันเพราะนาทีนี้จะมีการอัปเดตข่าวสารการกีฬาให้ทุกท่านได้เบิ่งได้ชมอยู่เป็นประจำนี่คือข้างๆสนามเอ็ดวันมาถ้าฟังจบแล้วได้เฮาไปเริ่มรับชมรับฟัง เรื่องระหว่างเมืองทองยูไนเต็ดพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันต่อเลย เมืองทองยูไนเต็ดกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโคจรมาพบเจอกันอยู่ในนัดนี้ก็คืออย่างที่หลายๆคนฮู้กันว่าในนัดนี้มันคือนัดฮอบ 16 ทีมสุดท้าย และในนัดนี้ก็คืออย่างที่หลายๆคนฮู้กันว่ามันจะบ่มีพื้นที่ให้กับผู้แพ้โดยเด็ดขาดเลย และถ้าหากคนได้ชนะจะได้ทะยานเข้าไปสู่ฮอบ 8 ทีมสุดท้าย ถ้าหากทีมได้แพ้จะได้ตกรอบและกลับบ้านไปนั่นเอง และนี่คือนัดชี้ชะตานัดวัดชะตาว่าทีมใดที่ได้ไปต่อทีมใดที่ได้เข้าไปในฮอบ 8 ทีมสุดท้ายนั่นเอง และขอย้อนเวลากลับไปก่อนหน้านี้เนาะก่อนที่ทั้งสองทีมที่โคจรมาพบเจอกันในนัดนี้เนาะ ทีมเมืองทองยูไนเต็ดอยู่อันดับที่ 9 ของไทยลีกและทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอยู่อันดับที่ 1 ของไทยลีก และทางฝั่งของเมืองทองยูไนเต็ดเนาะแข่งไป 16 นัดชนะ 4 เสมอ 7 แพ้ไป 5 เนาะและมาทางฝั่งของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนาะพวกเขาก็แข่งไป 16 นัดเช่นกัน และชนะไป 13 นัดเสมอไป 3 แพ้ไป 0 เลยทีเดียวสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด และในเกมนั้นนี่เนาะก็คืออย่างที่บาบูมก้าวมาก่อนหน้านี้ว่านัดนี้จะเป็นนัดชี้ชะตาว่าทีมใดที่ได้เข้าฮอบทีมใดที่ได้ไปต่อ และแล้วเสียงมักวีดจากกรรมการมันก็ได้เริ่มดังขึ้นเนาะนาทีที่ 37 เนาะเป็นจังหวะที่บุรีรัมย์ได้ลูกฟรีคิกเนาะจังหวะนี้ธีรทรบุญมาทันง้างเข้าไปในกรอบเขตโทษเป็นสุพนัทเหมือนตาเนาะเอาบอลลงพื้นและก็แตะเข้าไปยิงเข้าไปเฮ็ดให้บุรีรัมย์ขึ้นนำเป็น1-0เนาะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนาะขึ้นนำเมืองทองยูไนเต็ดในนาทีที่ 37 นั่นเอง และจบครึ่งแรกไปก็เป็นชัยชนะของบุรีรัมย์ที่ชนะไปได้1-0และก่อนที่จะเริ่มมาในครึ่งหลังเนาะหลายๆคนก็คิดว่าเกมมันคงจะจบไปด้วยสกอร์1-0นั่นแหละมันคงเป็นชัยชนะของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดด้วยสกอร์นี้ไปแล้ว แต่ทว่าในนาทีที่ 80 เนาะเมืองทองยูไนเต็ดมาได้ประตูจากลูกจุดโทษเนาะและเป็นทางของวินเรียนพอดเนาะสังหารจุดโทษนี่ไปและเฮ็ดให้เมืองทองยูไนเต็ดตามตีเสมอบุรีรัมย์เป็น1-1ในนาทีที่ 80 นั่นเอง และในเกมนั้นนี่ทั้งสองทีมทั้งสองฝั่งก็ถือว่าจะสู้กันได้อย่างสุดมันสูสีเนาะและจนสุดท้ายเนาะในนาทีที่ 88 สุพนัทเหมือนตาจังหวะนี้ได้บอลในกรอบเขตโทษเนาะมันเกือบจะออกไปแล้วละบอลจังหวะนั้นมันเกือบสิออกไปกรอบเขตโทษในแหละแต่ว่าสุพนัทเหมือนตาจังหวะนี้เปิดเข้ามากะจะเปิดให้มูในนั่นแหละ แต่ว่าสุพนัทเหมือนตาในจังหวะนี้ก็ถือว่าลิ้นบานแห้งนะถือว่าลิ้นบอลแห้งถือว่า เปิดเข้ามาจังหวะนะโอ้โหแบบกองหลังของ ฝั่งเมืองทองยูไนเต็ดสกัดเนาะเข้าประตูตัวเองไปก็ถือได้ว่าโอ้โหโด่งโชยสุดๆเนาะกองหลังของเมืองทองยูไนเต็ดและในนาทีนั้นมันเฮ็ดให้บุรีรัมย์เนาะขึ้นนำเมืองทองยูไนเต็ดอีกครั้งเป็นสกอร์อยู่ที่2-1นั่นเองเนาะและกองหลังของเมืองทองยูไนเต็ดเนาะขอเอ่ยชื่อจากแป๊บนึงเนาะก็คือลูคัสโลชานั่นเองที่สกัดเข้าประตูตัวเองไปก็ถือได้ว่าโด่งโซยสุดๆสำหรับลูคัสโฮชาเนาะและก็คืออย่างที่เฮาฮู้กันจบเกมนี้ไปเป็นชัยชนะของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอยู่ที่สกอร์2-1และมันเฮ็ดให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดผ่านเข้าไปในรอบ8ทีมสุดท้ายได้สำเร็จและนี่ก็คือผลบานระหว่างเมืองทองยูไนเต็ดพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนาะ ฟังมาฮอดคันนี้แล้วหลายๆคนคงข้องใจและสงสัยและถามแอดมาว่าเอาแอดในมื้อนี้นั้นไทยลีกมันเตะกันไปหลายๆคู่เป็นหยังแอดคือบ่เอ้ยมาคือเอ้ยมาแต่คู่เดียวอันนี้แอดก็จะขอบอกไปในวันนี้ว่าไทยลีกในมื้อนี้เนาะก็ถือว่าเตะหลายคู่ด้วยกันเตะ8คู่ด้วยกันสำหรับไทยลีกในมื้อนี้แต่ว่าแอดก็เอ้ยมาแค่คู่นี้เนาะเพราะว่าถ้าเทเอ้ยมาทั้งเบิดทั้ง8คู่นี่ก็คือสิบ่ไหวเนาะเพราะว่าจบคู่นี้เตะบ่ทันจบคู่นี้แล้วก็เตะแล้วไทยลีกในมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นแบบนี้เนาะแอดก็เลยขอเอ้ยมาแต่ว่าคู่นี้แล้วกันมาให้ทุกท่านได้เบิ่งได้รับชมกันเนาะและนี่ก็ถือได้ว่าเป็นคู่แรกของแอดนะที่เว้าเกี่ยวกับบ้านไทยลีกเนาะเพราะว่าที่ผ่านๆมาแอดก็เว้าเกี่ยวกับบ้านไทยแต่ก็บ่ได้เว้าเกี่ยวกับเรื่องไทยลีกแอดก็เว้าเกี่ยวกับทีมชาติเนาะทัวร์นาเมนต์ อาเซียนที่ผ่านมาแอดก็ผู้ดีนับตั้งแต่เริ่มต้นเลยแอดก็เฮ็ดเกี่ยวกับบ้านอาเซียนเนาะแต่ว่าไทยลีกก็คือว่าเป็นคลิปแรกของแอดเนาะที่ได้มาเฮ็ดในมื้อนี้เนาะมันเป็นจังไดถ้ามันมีข้อมูลผิดพลาดประการใดทางแอดก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องทุกท่านที่ตามรับชมนำเนาะถ้าหากมันผิดพลาดนั่นเองแต่เท่าที่แอดเบิ่งๆแล้วข้อมูลมันก็คือสิบ่ผิดพลาดเนาะเพราะว่าแอดก็มีความแม่นยำอยู่แล้วเนาะและสำหรับบ้านเนาะบ้านไทยลีกก็ถือว่าเป็นบ้านที่คนลาวมักเนาะมักและก็ชื่นชอบในฟุตบอลไทยลีกเนาะเพราะว่าบ้านไทยลีกนี่ ก็คืออย่างที่เฮาฮู้กันเนาะบ้านลาวนี่ยังบ่มีลีกที่แน่นอนยังบ่มีลีกที่มั่นคงเนาะแต่ว่าไทยนี่ถือว่ามีแล้วสำหรับที่สิให้ไปเปรียบเทียบกับนั่นล่ะทีมชาติลาวก็ถ้าหลายๆคนคงคิดว่าถามและถามว่า ลาวกับไทยนี่ทีมชาติลาวกับทีมชาติไทยมาเตะกันเป็นหยังมันจัง ทีมชาติไทยนี่จังมักเอาชนะทีมชาติลาวไปตลอดนี่ก็คืออย่างที่เฮาฮู้อย่างที่เฮาเห็นนี่แหละเพราะว่าไทยลีก บ้านไทยนี่มันมีลีกที่แน่นอนแล้วก็คือเขาเจ้าก็ลงไปแข่งขันกันทุกๆปีดุเดือดกันทุกๆนัดกันทุกๆเกมเนาะแม้แต่กระทั่งอยู่ในลีกอยู่ในไทยลีกเขาเจ้าก็ถือว่าเข้มข้นแล้วนั่นมันก็มีความเกี่ยวข้องกันกับเรื่องความฟิตของนักเตะเนาะต่างกันกับทีมชาติลาวทีมชาติลาวก็ถือได้ว่า รอมันบ่ค่อยมีลีกที่แน่นอนคือแอดก้าวมานั่นแหละยังบ่มีลีกที่แน่นอนก็ถือได้ว่ารอฝึกฝนเพื่อไปเตะทีมชาติอย่างเดียวมันก็อาจสิมีการมาเกี่ยวข้องทางเรื่องความฟิตนำเนาะและที่แอดก้าวมาเมื่อกี้นี่ก็ถือได้ว่าเป็นความคิดส่วนตัวนั่นเองบ่ฮู้ว่ามันสิถึกหรือบ่ในความคิดของแอดเนาะแอดคิดแอดมองแอดเบิ่งว่ามันเป็นแบบนั้นเนาะไทยนี่เพิ่นมีลีกที่แบบว่ามั่นคงมีลีกที่แน่นอนแล้วแต่ต่างจากลาวเนาะลาวยังบ่มีลีกที่มั่นคงยังบ่มีลีกที่แน่นอนอย่างประมาณนี้มันก็อาจจะส่งผลต่อความฟิตและสภาพร่างกายของผู้เล่นนำเนาะก็ถือได้ว่าคลิปนี้ก็มีความจมซ้ำท้ายนั่นเองเนาะจมให้พี่น้องทุกท่านฟังกันซ้ำท้ายและเป็นอย่างไรอย่าลืมกดไลค์กดปุ่มติดตามให้แอดนำเนาะเพราะว่าในนาทีนี้จะมีการอัปเดตข่าวสารการกีฬาให้ทุกท่านได้เบิ่งได้ชมอยู่เป็นประจำเนาะและข้างๆสนามเอ็ดวันเป็นสื่อแรกช่องแรกในประเทศลาวที่เขียนเป็นภาษาไทยว่าข้างๆสนามเอ็ดวันและโตบบูมเองก็ถือได้ว่าเป็นผู้สื่อข่าวคนแรกเนาะที่เข้ามาเฮ็ดเกี่ยวกับวงการบานไทยที่อาสาเข้ามาเป็นผู้สื่อข่าวให้กับวงการบานไทยและข้างๆสนามเอ็ดวันนะที่นี่เน้นย้ำสุดๆก็นั่นแหละจะเป็นบานไทยเน้นเป็นบานไทยและก็เน้นเป็นบานลาวไปพร้อมๆกันเป็นอย่างไรอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับข้างๆสนามเอ็ดวันสำหรับมื้อนี้ทางข้างๆสนามเอ็ดวันต้องขอกล่าวคำว่า ลาลงแล้ว